การปฏิรูปกฎหมายในสมัยรัตนโกสินทร์ การปฏิรูปกฎหมายในสมัยรัตนโกสินทร์ถือเป็นรากฐานสำคัญในการวางระบบยุติธรรม ที่ทำให้กฎหมายไทยทันสมัยครับ เพื่อตอบรับการเปลี่ยนแปลงของโลก และรักษาอธิปไตยของชาติ บริบทและปัจจัยสู่การปฏิรูปกฎหมาย ภัยคุกคามจากตะวันตก ในสมัยรัตนโกสินทร์ การล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกเป็นแรงผลักดันให้ต้องมีการปรับปรุงกฎหมาย เพื่อแสดงให้เห็นถึงความทันสมัย ความล้าสมัยของกฎหมายเดิมครับ กฎหมายไทยที่มีมาแต่เดิมไม่สามารถรับรองรับความสัมพันธ์และการค้าระหว่างชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีปัจจัยสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม สนธิเช่นสนธิสัญญาเบลลิงนำมาซึ่งสิทธิภาพสิทธิสภาพนอกอาณาเขตทำให้ไทยต้องเร่งปฏิรูปกฎหมายนะครับ การริเริ่มปฏิรูปกฎหมายในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ท่านทรงตระหนักถึงความจำเป็นในการปฏิรูปกฎหมายอย่างเร่งด่วนเพื่อป้องกันการถูกแทรกแซงจากชาติตะวันตก มีการตั้งกระทรวงยุติธรรมและคณะกรรมการตรวจชำระสะสางกฎหมายเพื่อดำเนินการปรับปรุงกฎหมายให้ทันสมัยตามแบบสากลครับ บุคคลสำคัญและบทบาทในการร่างกฎหมายใหม่นะครับ หนึ่งครับ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์นะครับ ทรงเป็นผู้บุกเบิกระบบกฎหมายสมัยใหม่ของไทย ได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งกฎหมายไทยนะครับ นักกฎหมายต่างชาติเช่นนายโลรัง ยักมิน มีบทบาทสำคัญในการให้คำปรึกษาและร่างประมวลกฎหมายใหม่นะครับ คณะกรรมการตรวจสอบชำระกฎหมาย ประกอบด้วยนักกฎหมายไทยและต่างชาติร่วมกันทำงานอย่างใกล้ชิดเพื่อให้กฎหมายมีความสมบูรณ์แบบครับ การจัดตั้งระบบศาลยุติธรรมและการเผยแพร่ประมวลกฎหมาย สมัยรัตนโกสินทร์มีการจัดตั้งระบบศาลยุติธรรมแบบใหม่ แบ่งเป็นศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา เพื่อเป็นธรรมในการพิจารณาคดีครับ ประมวลกฎหมายอาญาฉบับแรกของไทย ได้ประกาศใช้ในปีพศสองห้าขออภัยครับสองสี่ห้าหนึ่ง ตามมาด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ผลกระทบของการปฏิรูปกฎหมายต่อสังคมและการปกครองครับ หนึ่งยกเลิกสภาพนอกอาณาเขตนะครับ การปฏิรูปกฎหมายทำให้ชาติตะวันตกยอมรับและยกเลิกสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับไทยได้นะครับ ความเป็นธรรมในสังคม ระบบศาลยุติธรรมที่ทันสมัยช่วยเพิ่มความเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำในการบังคับใช้กฎหมายกับประชาชนครับ สร้างความมั่นคงของชาตินะครับ การมีกฎหมายที่แข็งแกร่งเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยธำรงไว้ซึ่งเอกราชของและอธิปไตยของประเทศไทยครับ อุปสรรคที่ต้องเผชิญในการปฏิรูปกฎหมายในสมัยนั้นนะครับ การต่อต้านจากผู้เสียประโยชน์นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงย่อมมีผู้ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะกลุ่มผู้มีอิทธิพลครับ การขาดแคลนบุคลากรครับ การพัฒนากฎหมายระบบใหม่ต้องการผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก ซึ่งเป็นข้อจำกัดในช่วงแรกๆครับ ความเข้าใจของประชาชนนะครับ การให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องกฎหมายใหม่แก่ประชาชนทั่วไปเป็นสิ่งที่ท้าทายครับ แล้วก็ยากพอสมควร สรุปนะครับ การปฏิรูปกฎหมายในสมัยรัตนโกสินทร์ไม่เพียงแต่ช่วยให้ประเทศไทยรักษาเอกราชไว้ได้นะครับ แต่เป็นยังรากฐานสำคัญในการ รากฐานสำคัญของระบบกฎหมายไทยในปัจจุบันนะครับ มรดกทางกฎหมาย ยังคงเป็นหลักประกันเสรีภาพและความยุติธรรมให้กับประชาชน และเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศในทุกมิติครับ ขอบคุณครับ